มาแล้วจ้า เลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งโค้งสุดท้ายก่อนหวยออก งวด สิบหก กรกฎาคม หกสี่ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสี่ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีเพจ เฟซบุ๊ก แม่น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง เจ้าแม่เลขเด็ด ได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ จุดธูปปู่ โดยแม่น้ำหนึ่งย้ำว่าตนเองให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้น และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น พร้อมกับบอกแฟนคลับให้ซ้อมถูกรางวัลที่หนึ่งและเสิร์ชหาวิธีไปขึ้นเงินที่กองสลากเอาไว้รอได้เลย โดยแม่น้ำหนึ่งบอกว่าพยายามขอปู่แล้วและปู่ให้ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือซึ่งได้ถ่ายภาพธูปปู่ซึ่งจุดไว้ก่อนหน้านี้แล้วให้กับแฟนคลับได้ดูกันชัดๆ โดยเลขที่ได้คือ ห้า สอง สี่ ซึ่งตรงกับการไลฟ์สดบอกตัวเลขที่แม่น้ำหนึ่งชอบไปเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ